โอเค สวัสดีครับผมอยู่ Master White กับการสุ่มกาชาในเกมกันพลาไว้เท่ากันพลาวแฟร์อีกครั้งนะผม คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามแล้วในของเกมนี้นะ แล้วก็ยังเป็นคลิปที่สามสำหรับการสุ่มกาชาในเกมนี้อีกด้วยแหมจะสุ่มแต่กาชาใช่ไหมเนี่ยเรา คือตอนแรกผมกะจะมาสุ่มอ่ายูนิคอร์นศูนย์สามฟีนิกซ์ไง แต่ว่า เขาได้ลาจากเราไปแล้วนะผม เขาได้ลาจากเราไปแล้วจริงๆนะฮะ ผมก็เลยจะต้อง สุ่มกล่องใหม่นะครับผม หมุนตู้ใหม่นั่นแหละเอาจริงๆ ก็ได้ตัวนี้นะผม ในตู้นี้จะมีอะไรบ้างเอ่ย ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เห็นแน่ๆแล้วดับเบิลควอนต้ามันโชว์มาตั้งแต่หน้ากล่องละ แต่มันได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าหนึ่งในร้อยเลยเนี่ย โอ้โหดับเบิลควอนต้า แล้วก็วิงกันดั้มโปรโตซีโร่นะฮะเดโคกันดั้มซาซาบิเวอร์คากันดั้มอ Amazing Red Warrior นะครับผมอยู่ในกันดั้มบิลไฟเตอร์ทรายนั่นเองนาราทีฟกันดั้ม ซีแพ็คนะดีๆทั้งนั้นกันดั้ม X มาโอจากกันดั้มบิลไฟเตอร์ กันดั้มดับเบิลโอสกายจากบิลไดรเวอร์คอสโฟน เอ็กซ์ วัน Full Cross นะฮะมูรามาสะบลัสเตอร์ อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ กันดั้ม G-Self จากเรลจิสตาอินจี ไนท์ยูนิคอร์นกันดั้มกันดั้มบาพลอสซูเปอร์เล็กซ์นะครับผม จากอ n น r ออฟคิมาริสวิดาก็จากซีรีส์เดียวกัน Destiny กันดั้มจากกันดั้มซี Destiny นะ Transient กันดั้มจาก Build Fighter Try Agent กันดั้มจากซี Destiny เช่นกันยูนิคอร์นศูนย์สาม Phoenix เอ้ามีในตู้นี้ด้วยเนี่ย เพิ่งจะเห็นแต่ว่าไอ้นั่นมัน ศูนย์จุดเจ็ด เลยนะ เนี่ย ดับเบิลโอกันดั้มเซเว่นซอสจี อืม เยอะพอสมควรเลย กันดั้มซาบัญญาอ๋อ ของละออนซัตเท่าคนฮารุตไนติงเกล ไฮนิวกันดั้มก็มาอย่างนั้นเหรอเอสเทเลสเฟรมดากอน อืม ไม่ไหวนะ ทอกิสทรีฟูลอาร์เมอร์ยูนิคอร์นกันดั้มมาก็ได้ก็ดี นิวกันดั้มนะฮะ สไตร์ฟรีดอมกันดั้ม อินฟินิตจัสติสกันดั้มโหแบบ จัดเต็มมากแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้ของมึงเนี่ย น้อยต่ำเตี้ยได้ดินเสือเกินซินันจูเออดีมากครับผม ยกกันมาให้หมดแล้วแหละ มูชาวิกตอรี่ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เอส ดี ป่ะเนี่ย อีเพียน Victory to Assault Buster Gundam อ๋อ Star Build Strike Gundam Lexia Dark Panther นะฮะ ฮะ Burning Gundam Reborn Gundam อ๋อ โอเค Victory ทู S Table Flame Second Gundam Double X Double X Buster Rifle โอ้ไม่จะไปอ่านเอาทำไมล่ะทวันโอไรเซอร์ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอ่านมาผ่านแล้วผมเดี๋ยวมันยาวเกินไป โอเคจบแล้วล่ะไปสุดไปเลยดีกว่านะผมห้าครั้งแล้วนะ มันจะยาวเกิน เรียกขวัญกำลังใจหน่อยสิหนู มานี่ โอ้โห อันแรก อันแรกก็ ไอ้ยา อันแรกก็เกลือเลยเนี่ย อ่า จี เอ็น Beam Rifle ของ จี เอ็กซ์ นะผม สุดา ของ Modern Type จิสตา แย่ว่ะได้ของลูกาอีกแล้ว ก็อย่างที่ว่าเกลือเนาะ เจการผมจำได้เกือบไปทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย ก็ผมสุ่มแบบ อ่า อันนี้ก็ได้ของเจการอีกแล้วนะ แต่ซุนหัวจะคิดว่าเพิ่งจะได้นะ อันนี้โอ้ น่าจะของกรีนเฟรมป่ะนั่นไง อันนี้น่าจะของเจสตาแคนนอนโอเค นี่น่าจะของดูเอลนั่นไง ออกไปทำใจแป๊บนึง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปสลับคอแป๊บนึงก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดิ ได้เหรอวะ อ่ะ ไป มันต้องได้บ้างสิวะ มาทองแล้วนะ อืม ช่างมัน ลุ้นอยู่จะได้อะไร เจอกันอีกแล้ว ถ้าได้ไฮนิวจะแบบ อืม แล้วขอเป็นฟันนิวด้วยนะ เมื่อกี้แซกสอง เอฟ เอส มั้งไม่ผิด อินซีเบอร์ของอะไรวะมันเหมือนกันเกือบหมดเลย ของจีนสิบ ดราก้อน ห่วย ลิกเดียสเลอ คอนโทรวาจิน่า จะตามหลอกหลอนอีกแล้วเหรอ กาแฟน มาทองดูสิของอะไร เฮ้อ ไฮนิวกันดั้ม Heavy Weapon System นะครับผมว่าขายด้วย โอ้ my god ไฮนิวกันดั้มมาจริงว่ะ ของเขาแรงจริงนะผมของเขาดีจริงๆนะ อืมมาทองต่อเนื่องนะครับผม ขอนิวกันดั้มมาอีกขอนิวกันดั้มอีกข้างไขขอแบบ เมื่อกี้ไฮนิวด้วยใช่ไหม เซต้ากัน เดี๋ยวยังมีอีกอันนึงด้านหลังแน่ๆอือหืออเล็กซ์กันดั้ม เอ็น ที วัน อ่าคอแวมอาร์เมอร์เมื่อกี้ แบบหือ แทมเฟอร์ไป ลุ้นลุ้นดราก้อนกันดั้มโอเคไปผ่าน ตัวอะไรวะ ของเจสตาเมื่อกี้ Mark ทู ที่ทานดีไซน์ ภาคของเลขสองใคร มาทองอีกอันนึงเป็นอะไรเอ้ย ซามัญญาปะเนี่ย รู้สึกว่าเคยได้มาก่อนใช่ผมเคยได้ซามัญญามาแล้ว อ่า ได้อีกสองครั้ง ออกก่อนดีไหม ไม่ อืมไม่ทันแล้ว มา แต่ทองอยู่ครับจังหวะนี้นะผมโอ้โห ของมาแรงมากครับผมจังหวะ ขอให้นิวกันดั้มได้ไหม ผมขอให้นิวกันดั้มได้ไหม เป็นการสุ่มอย่างบ้าคลั่ง มาให้นิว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  ดิสนีย์เหรอวะ โอเค ก็ไม่ได้แย่ โอเค เลือกได้ด้วยเหรอ โอเค ได้มาบ่อยนะปืนนี้ก็เลยแบบโอเค โอเค มาชิ้นนี้แหละชิ้นนี้แหละ เฮ้ยของไฮนิวกันดั้มโอ้โหแม่เจ้าของเขาแรงจริงๆนะผมไฮนิวกันดั้มมาสองชิ้นแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยสุขจริงๆอืมขอทองอีกสักชิ้นได้ไหมอือหือทองสี่ครั้งอ่ะโหจากห้าครั้ง อือหือ อ้าวแซกสองชามมาแต่เริ่มเลยทีเดียวนะ อืมแซกสอง เอฟ เอส แคมเฟอร์ เกลกุ๊ก ดีไซน์นี้ก็เกลกุ๊กก็สวยเหมือนกันนะจริงไฮก๊อก นี่น่าจะของมาทู เออ เจเอ่อเจสตา นี่ลาคีทอล์ก เฮ้ยเราจะพูดที่ทอล์กเลย เห็นเป็นตัว เอช ก็คิดว่าไม่ใช่ แคมเฟอร์ส่วนหัว อ่ะอาวุธว่ะคราวนี้ แต่อยากได้ของ บินจาวลินของตัวอะไรวะ ได้ชิ้นเดียวเองเหรอ โอเค สุดจัดจริงๆ แม่งสุดจัดจริงๆนะผม โอเคนะฮะ ก็ ขอจบเป็นเท่านี้ดีกว่านะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาในครั้งที่สามนะฮะ แต่ว่าไม่รู้นะว่าผมจะเอาออกไปคลิปแรกหรือเปล่า เนี่ยไฮนิวกันดั้ม อ๋อใช่ ไอ ส่วน body อ่ะมันเป็นไฮนิวกันดั้ม heavy แต่ว่าไอแขนอ่ะมันแค่ไฮนิวเฉยๆไม่มี heavy เพราะว่าไอสีอ่ะของไฮนิวมันเป็นสีม่วงไงแต่ทำไมแขนมันเป็นสีฟ้าวะโอ้ตกตกใจ เฮ้ยแย่เว้ย มันโทษแท้ ดูไฮนิวสิ เนี่ย detail อ่ะไม่ผ่านอ่ะ ไฮนิวส่วน body อ่ะไม่ผ่านเลยอ่ะ detail อ่ะแบบตัวอื่นก็ทำได้ทำไมตัวนี้แบบไม่ตั้งใจหน่อยวะให้ก็สำหรับการเกลือกาชาครั้งนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมแต่คราวนี้ไม่เกลือนะเว้ย ก็รอคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นของอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันไปก่อนสวัสดีครับ